ครับ สวัสดีครับ ผมป๋องกนกศักดิ์กันนิกานะครับผม วันนี้รับหน้าที่ดำเนินรายการ Wealthplanner Live นะครับ วันนี้เรามีหัวข้อดีๆนะครับ มานำเสนอกันอีกแล้วนะครับผม แน่นอนครับ เรื่องที่นำเสนอวันนี้นะครับผมมาทำความรู้จักกับไวร้ายตัวร้าย HPV นะครับผม ที่ใครๆก็เป็นได้นะครับ ผมไม่ได้มาคนเดียวนะครับ วันนี้ผมมากับที่ปรึกษาการเงินและการประกัน คุณโชติวรรณ พรหมโชติสวัสดิ์นะครับ ขอเชิญคุณหมิวได้เลยนะครับผม
สวัสดีค่ะหมิวนะคะ
สวัสดีครับหมิว สวัสดีครับ
ค่ะเป็น ที่ปรึกษาการเงินและตัวแทนประกันของบริษัท AIA นะคะ
ครับผมหมิววันนี้เรามีเรื่องที่น่าสนใจนะครับ ที่เป็นกระแสอยู่ในตอนนี้นะครับ คือเรื่องอะไรนะครับหมิว
ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับผู้หญิงก็เป็นได้ผู้ชายก็เป็นได้ค่ะเป็นภัยเงียบที่ไม่เงียบ
อืม
ไวรัสตัวร้าย HPV ค่ะ
อืมครับผม
ใช่ค่ะมีใครรู้จักไวรัส HPV กันบ้างไหมคะ
ครับผมไวรัสHPV ตัวนี้มันคือไวรัสอะไรครับหมิว
จริงๆ HPV เป็นไวรัสชนิดหนึ่งที่ไม่แสดงอาการ ในช่วงแรกที่เราติดเชื้อค่ะ แต่ HPV ตัวนี้จะแสดงอาการก็ต่อเมื่อติดเชื้อมาแล้ว
อื ม
5-10 ปี ซึ่งเป็นระยะเวลาค่อนข้างนานเลย
อืม
แล้วก็ตัว HPV อะค่ะ มันติดเชื้อได้ค่อนข้างง่าย มากๆ ไม่ว่าการจะเป็นการใช้ห้องน้ำสาธารณะ การมีเพศสัมพันธ์ การสูบบุหรี่ การเปลี่ยนคู่นอนบ่อยๆ ก็ทำให้เกิดไวรัส HPV ได้ค่ะ
ก็พูดง่ายๆว่าไวรัส HPV เนี่ยมันอยู่รอบๆตัวเราเลยใช่ไหมครับหมิว
ใช่ค่ะ เป็นไวรัสที่สามารถเกิดขึ้นได้รอบตัวเลยค่ะ
อืม
ทุกคนสามารถติดได้หมดทั้งผู้ชายผู้หญิงค่ะ
น่ากลัวเหมือนกันนะครับ ครับผม
สาเหตุหลักๆเลยนะคะของไวรัส HPV อย่างที่หมิวบอกไปเลยก็คือเกิดจากการสูบบุหรี่
อืม
สูบคนเดียวแล้วทำไมถึงติด
อืม
บุหรี่เนี่ยมันก็มีสารนิโคตินเนาะบางคนสูบบุหรี่ผัดกันสูบกับเพื่อนสูบพอร์ตผัดกันสูบกับเพื่อนไวรัสพวกนี้ค่ะมันติดตามพวกน้ำลายหรือว่าตามเชื้อต่างๆได้ค่ะการเปลี่ยนคู่นอนหลายคนแน่นอนคนอื่นอาจจะคิดว่าต้องติดแค่ HIV หรือว่าเอดส์เท่านั้น แต่จุดเริ่มต้นของการพัฒนาของโรคมันก็มาจากตัว HPV เหมือนกัน นะคะ
อืม
หรือการมีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควรก็อาจจะทำให้เกิดโรคนี้ได้รวมถึงการตั้งครรภ์ตั้งแต่อายุยังน้อยนะคะมีบุตรจำนวนมากก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งของการเกิดไวรัส HPV ได้ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม ครับผม
ใช่ค่ะแล้วก็อีกอันนึงนะคะวิธีสังเกตอาการค่ะเมื่อเราติดเชื้อ HPV ง่ายๆเลยอย่างที่หมิวบอกว่ามันค่อนข้างทิ้งระยะเวลาในการฟักตัวของโรค ถ้าคนส่วนใหญ่จะคิดว่าจริงๆแล้วไวรัส HPV เนี่ยจะเกิดแต่ในผู้หญิง แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ค่ะกับผู้ชายก็เป็นได้เหมือนกัน
อืมก็เกิดได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิงถูกไหมครับ
บาง ถูกมันเกิดได้ทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงเลยบางคนผู้ชายเนี่ยอาจจะเป็นพาหะแต่ว่าคิดว่าเอาโอเคอาจจะแค่ล้างแบบเข้าห้องน้ำล้างไม่สะอาดหรือเปล่าแต่จริงๆแล้วมันเกิดได้จากหลายสาเหตุซึ่ง คุณผู้ชายหลายๆคนก็อาจจะมองข้าม
อืมครับผม
ใช่ค่ะอาการแรกนะคะที่มันจะเกิดกันเลยก็คือในส่วนของการเกิดหูดหงอนไก่ การเกิดหูดหงอนไก่มันจะเกิดเป็นตุ่มเล็กๆไม่แน่ใจว่ามีคนเคยเห็นหูดหงอนไก่หรือเปล่า
อืม
ขนมันจะเป็นเหมือนหงอนไก่ด้านบนสีแดงๆแต่ว่าผิวอะค่ะมันจะดูตะปุ่มตะป่ำคล้ายๆไฝแต่ไม่ใช่ จะเป็นบางๆเหมือนไข่ปลาที่
พวกนี้มันก็คือเหมือนไวรัสตัวหนึ่งก่อนที่จะแพร่ไปเป็น
ใช่ค่ะ
HPV ถูกต้องไหมครับ
ถูกค่ะหูดหงอนไก่เนี่ยคือจุดเริ่มต้นของไวรัส HPV เลยคือเป็นจุดที่ทุกคนสังเกตเห็นได้ง่ายว่า
อืม ครับ
เฮ้ยฉันเกิดการติดเชื้อแล้วเพราะว่ามันมีหูดหงอนไก่เกิดขึ้นแต่หูดหงอนไก่เกิดขึ้นนะคะมันไม่ได้เกิดแค่ อวัยวะเพศของผู้ชายหรือของผู้หญิง แต่มันเกิดได้ตามมือแล้วก็ด้านในช่องปากก็สามารถเกิดได้เหมือนกัน
อืมครับผม
ใช่ค่ะอันนี้คือในส่วนของผู้หญิงนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งของผู้หญิงคือการมีตกขาวที่ผิดปกติ บางคน อาจจะคิดว่าเฮ้ยฉันมีตกขาวเฉพาะบริเวณที่ เวลาที่เรากำลังจะเป็นประจำเดือนนะคะ
ครับ
แต่ผู้หญิงที่มีตกขาวนั่นคือเท่ากับว่าในร่างกายของคุณได้รับเชื้อโรคเข้าไปแล้ว
อืม
อาจจะทานยา ฆ่าเชื้อหรืออะไรพวกนี้ค่ะอาจจะทำให้หายได้ใน ส่วนหนึ่งแต่ทางที่ดีควรนำเชื้อตัวนี้ไปตรวจด้วยก็ดีค่ะว่าเราได้รับเชื้อ HPV แล้วหรือยัง
อืมก็คือเราก็ต้องรอบคอบอะนะครับว่าถ้าเกิดเราเช็คจากร่างกายตัวเรามีความผิดปกติในส่วนตรงไหนเราควรจะตรวจเช็คให้ทันท่วงทีถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องใช่ค่ะคือจริงๆแล้วอ่ะ หลายๆเขาเรียกว่าอะไรทั้งสถาบันควบคุมโรคแล้วก็ตามเพจของโรงพยาบาลต่างๆเขาก็มีการรณรงค์ในส่วนของการตรวจเชื้อไวรัส HPV อยู่แล้วนะคะเพราะว่าเปอร์เซ็นต์คนไทยอะค่ะเป็นค่อนข้างเยอะมากๆแล้วไม่รู้ตัว ใช่ถ้าช่วงนี้เราจะเห็นการโปรโมทของทั้งการฉีดวัคซีนเอยการตรวจเชื้อไวรัสเอยค่อนข้างเยอะแล้วก็ตามโรงพยาบาลทั่วไปเขาก็จะมีโปรโมชั่นในการตรวจในการรับวัคซีนตั้งแต่อายุ9ขวบขึ้นไปจนถึงอายุ45เลย
อืม เพราะเราจะเห็นในโรงพยาบาลก็มีการรณรงค์อย่างแบบจริงจังเลยใช่ไหมครับในเรื่องนี้ขึ้นมา
ใช่ค่ะเพราะว่ามันเป็นโรคที่ค่อนข้างควบคุมยากแล้วก็ติดเชื้อได้ง่ายอย่างที่บอก
อืมครับผม
เป็นโรคที่ อย่างที่บอกเลยคือภัยเงียบที่ไม่เงียบเพราะว่ามันแพร่เชื้อได้เร็วมาก
อืม
แล้วก็ระยะฟักตัวที่จะอยู่กับตัวเราอะนาน
ครับผมแล้วก็มัน มันสามารถเกิดกับใครก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือว่าผู้หญิงถูกต้องไหมครับหมิว
ใช่ค่ะและที่สำคัญเลยคือติดเชื้อในเด็กได้ด้วย
อืม
ติดเชื้อในเด็กได้ด้วยเขาถึงนิยมให้เด็กฉีดกันตั้งแต่9ขวบ
เป็นเหมือนการสร้างภูมิถูกต้องไหมครับ
ใช่ค่ะเป็นเหมือนการสร้างภูมิกระตุ้นภูมิให้น้องตั้งแต่ยังเล็กเหมือนการฉีดวัคซีนทั่วไปสำหรับเด็กเลยแล้วแค่เพิ่มตัวนี้เข้ามา
อืม
ใช่
อืม
ค่ะต่อไปเลยนะคะ
สังเกตอาการ
เมื่อสังเกตอาการของในส่วนของผู้ชายความผิดปกติก็คือในส่วนของต่อมน้ำเหลือง
ครับ
ต่อมน้ำเหลืองที่โตไม่ได้ตรงนี้นะ ไม่ได้ตรงลำคอนะคะแต่เป็นบริเวณขาหนีบ
อือฮึ อืม
เป็นบริเวณขาหนีบค่ะมันจะทำให้แบบ มีน้ำอะไรไหลออกมา ทางทวารหนัก มันคือการติดเชื้อ HPV ของผู้ชายแล้วก็อย่างที่บอกหูหนอนไก่ก็เกิดตามรอบองคชาตของผู้ชายก็ได้ ซึ่งคุณผู้ชายบางคนอาจจะมองข้าม
อันนี้ก็คือ อันนี้ก็คือการสังเกตอาการของผู้ชายถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องค่ะการสังเกตอาการของคุณผู้ชายเลย
อืม
องคชาตผิดปกติ มีความคันแล้วก็เกิด หูดโดยรอบ บางคนเป็นตุ่มเล็กตุ่มใหญ่รอบๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้ารู้สึกว่ามันมีความผิดปกติจริงๆแนะนำให้รีบไปตรวจแล้วก็รีบรักษาให้เร็วที่สุด เพราะว่าเมื่อเราเกิดความผิดปกติแล้วอะค่ะถ้ารักษาทันมันก็ยังดีก่อนที่มันจะพัฒนากลายเป็นโรคร้ายแรงอื่นๆ
อืมเพราะว่ามันจะส่งผล การพัฒนาจากโรคเนี้ยไปสู่อีกโรคหนึ่งใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะมันเป็นการที่เขาเรียกว่าอะไรคะ ตัว HPV เป็นจุดเริ่มต้นของโรคร้ายแรงหลายๆโรค
อืม
ทางสาธารณสุขเขาเลย นิยมกระจายบอกต่อค่ะให้ระวังแล้วก็ รณรงค์ในส่วนของการตรวจแล้วก็ฉีดวัคซีนโรคนี้
ครับผม
มันก็คือโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์อย่างหนึ่ง
อือฮึ
HPV นะคะอันนี้หมิวมายกตัวอย่างมาแค่2สายพันธุ์ ที่ติดในประเทศไทยและพัฒนาเป็นโรคร้ายแรงได้มากที่สุดแต่จริงอ่ะตัว
ครับ
HPV อ่ะมีเป็นร้อยสายพันธุ์เลยค่ะ2 สายพันธุ์นี้ก็คือ
อืมแล้วก็สามารถ ครับผมแล้วก็สามารถส่งผลกระทบต่อโรคร้ายแรงหลายๆโรคได้ด้วยถูกไหมครับแต่วันเนี้ยหมิวอะยกตัวอย่างมาให้โรคถึง2โรคถูกต้องไหมครับเพื่อเอามาเป็นวิทยาทานแล้วกันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะอันนี้คือวิทยาทานเลยค่ะ HPV มีเป็นร้อยสายพันธุ์แต่ถ้าเราฉีดใน 1-2 สายพันธุ์นี้มันก็จะช่วย ควบคุมหรือป้องกันการเกิดโรคร้ายแรงอื่นๆได้เช่นโรคมะเร็ง
อืม
อย่างที่บอกว่าทำไมถึงต้องรีบไปตรวจเพราะมันเสี่ยงที่จะเป็นโรคร้ายแรงอีกหลายๆโรค
ครับ
ค่ะ2สายพันธุ์ที่เกิดขึ้นในไทยและคนติดเชื้อมากที่สุดก็คือสายพันธุ์16และก็สายพันธุ์18สายพันธุ์16นะคะส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นในผู้หญิง ซึ่งอย่างที่บอกว่ามันไม่แสดงอาการอะไรที่ชัดเจนแต่พวกนี้ค่ะมันไปส่งผลที่ทำให้ เกิดเซลล์มะเร็งปากมดลูกได้ถึง 50% เป็นสาเหตุหลักๆของการเกิดมะเร็งปากมดลูกมะเร็งทวารหนัก
อืม
แล้วก็มะเร็งลำคอด้วย ในส่วนของสายพันธุ์16
อืมโอกาสการเกิดขึ้น50/50เลยนะครับหมิว
ค่อนข้างอันตราย ใช่ค่ะคือเป็นแล้วเสี่ยงมากถามว่าตอนนี้แบบ คือหมิวว่าอยู่ในกลุ่มปิด Facebook ของพวกโรคพวกนี้ด้วยเนาะเพราะว่าส่วนตัวเราก็กลัว
อืม
คนเป็นกันเยอะมากโดยเฉพาะวัยรุ่น
อ๋อ
ใช
คนที่เป็นอ๋อในช่วงอายุเท่าไหร่อะครับหมิว
่ โดยประมาณช่วงอายุที่แบบ20ถึง35จะเป็นกันเยอะ
อืม
ใช่ค่ะอาจจะไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตของน้องๆเพื่อนๆที่แบบ joy life กันสุดๆอาจจะไม่ได้ระวังในส่วนนี้ก็อาจจะทำให้รับเชื้อตัวนี้มาโดยที่ไม่รู้ตัวก็ได้
อืมครับผม
ใช่ ใช่ค่ะ คุณสุรกิจถามว่าผู้ชายเป็นกันได้ไหมครับผู้ชายเป็นกันได้นะคะคุณสุรกิจผู้ชายก็คือเป็น ส่วนหนึ่งของพาหะการนำโรค HPV ตัวนี้เข้าสู่ ผู้หญิงหรือเป็นพาหะในการแพร่เชื้อหลักๆเลยค่ะ
เพราะสไลด์เมื่อกี้นี้เราก็มีการยกตัวอย่างสาเหตุที่ผู้ชายเป็นมาแล้วใช่ไหมครับหมิวก็คือสไลด์ก่อนห่น้านี้อย่างที่บอกว่าคืออาการสังเกตของผู้ชายถ้าเกิดว่าติดเชื้อ
ใช
HPV เนี่ยมีอาการอะไรบ้างใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะก็ง่ายๆเลยคือ หูดหงอนไก่แต่พวกนี้มันจะไม่มีพวกไข้หรืออะไรอย่างที่แบบโรคอื่นๆเป็นเลยนะคะ
อืม
แต่จะเกิดจากการเปลี่ยนแปลงฮอร์โมนในร่างกายของเราซึ่ง เราก็คิดว่ามันเป็นที่ฮอร์โมนแต่จริงๆเราไม่ใช่ไอไวรัสตัวนี้มันไปกระตุ้นทำให้ฮอร์โมนเราเปลี่ยน เลยทำให้เกิดโรคเช่นหูดหงอนไก่
อืม
มะเร็งทวารหนักหรือแม้กระทั่งตัวริดสีดวงเองก็ตาม ใช่ค่ะ
อืม
มีใครมีคำถามไหมคะ
น่ากลัวครับ
เดี๋ยวต่อไปนะคะเป็นตัวไวรัส HPV ตัวที่18ที่บอกสไลด์ก่อนหน้านี้นะคะว่าตัวนี้จะเป็นในส่วนของการนำไวรัสของผู้ชายเลยที่ทำให้เกิดมะเร็ง
อืม
ของผู้ชายก็คือนอกจากจะเป็นมะเร็งช่องปากและลำคอแล้วยังเป็นมะเร็ง ทวารหนักมะเร็งองคชาตแล้วก็หูดหงอนไก่ได้ด้วย ใช่ค่ะอันนี้คือสาเหตุหลักๆของโรค HPV เลยค่ะ
อืม
ใช่มีใครมีคำถามไหมคะ
ครับ ตอนนี้ยังไม่มีนะครับหมิว ก็จริงๆตอนนี้หมิวยกตัวอย่าง
ได้
HPV ที่เป็น2สายพันธุ์มาให้พวกเราทำความเข้าใจมากขึ้นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะจริงๆ 2 สายพันธุ์หลักเป็นสายพันธุ์หลักที่เสี่ยงและเป็นอันตรายมากที่สุดค่ะ
มีสายพันธุ์อะไรบ้างนะครับ เพื่อจะส่งสองสายพันธุ์หลักเนี้ยมันส่งผลกระทบต่อการทำให้เราเหมือนกับว่า เป็นโรคร้ายแรงต่อไปด้วยถูกไหมครับ
ถูกค่ะเพราะเป็น ถ้าพูดก็คือเป็นสารตั้งต้นที่ก่อให้เกิดโรคร้ายแรงกับเราได้
อืม
โรคร้ายแรงคือเป็นถึงขั้นถึงเป็นมะเร็งนะคะ บางคนเนี่ยเป็นแค่หูดเป็นแค่ตกขาวยังรักษาทันแต่บางท่านไม่รู้ตัวเพราะว่าอย่างที่แจ้งไปเลยตอนแรกเราสื่อสารไปเลยตอนแรกว่าระยะฟักตัวของโรคอ่ะมันใช้ระยะเวลา
อืม
5-10 ปี โดยที่เราไม่รู้ตัวแต่ไอใน 5-10 ปีนี้ค่ะมันอาจจะทำให้เซลล์ในร่างกายของเราเกิดปะทุขึ้นมาในส่วนของเซลล์โรคร้ายแรงก็ส่งผลต่อให้การเกิดการเป็นมะเร็งได้ในบางจุด
อืม
ใช่ค่ะ
มันก็เลยทำให้เราอ่ะย้อนกลับไปตั้งแต่ตอนต้นว่าเอ๊ะสาเหตุหลักที่มันทำให้เกิด HPV ตัวเนี้ยมันเกิดขึ้นอะไรบ้างก็คือจากการสูบบุหรี่จากการสัมผัสทางน้ำลายถูกต้องไหมครับหรือการเปลี่ยนคู่นอนหรือว่าการมีเพศสัมพันธ์ตั้ง่แต่อายุยังน้อยหรือว่าการมีการตั้ง่ครรภ์ตั้งแต่อายุยังน้อยหรือว่าการมีบุตรจำนวนมากก็ส่งผลกับการเป็นโรค
ใช ใช
HPV ด้วยเหรอครับหมิว
ถูกต้องค่ะถูกต้องค่ะแต่ว่า ถ้าตามของ สื่อโรงพยาบาลกรมควบคุมโรคอะไรพวกนี้ค่ะเขาก็จะรณรงค์ในเรื่องของการ ควบคุมเกี่ยวกับการมีเพศสัมพันธ์มากกว่า 90%
อืม
เพราะว่าเป็นทางที่ก่อให้เกิดโรคได้ง่ายที่สุด
ครับผม
แล้วก็เกิดการแพร่เชื้อได้ง่ายที่สุดค่ะคือการมีเพศสัมพันธ์การเปลี่ยนคู่นอนบ่อยๆเขาก็จะรณรงค์กัน
อืม ครับ
ใช่ค่ะ และในส่วนของวิธีการรักษาโรค HPV นะคะอย่างแรกเลย เตรียมตัวเตรียมใจถ้าสมมติว่าเราสังเกตอาการแล้วเราไปตรวจ นะคะเจอโรค HPV เราปรึกษาหมอ รับขั้นตอนการรักษาตามปกติได้เลย อย่างเช่นถ้าเป็นหูดหงอนไก่อันนี้ก็ถือว่าไม่ได้ร้ายแรงอะไรมากนะ
อืม
เพราะมันแค่ใช้วิธีการผ่าตัดหรือ
ครับ
จี้ไฟฟ้าออกได้ไม่ต้องพักฟื้นไม่ต้องอะไรเลยทำเสร็จก็กลับบ้านปกติ แต่อย่างที่บอกว่าถ้ามันพัฒนากลายเป็น โรคร้ายแรงอื่นๆค่ะจุดนี้มันก็ต้องใช้ระยะเวลาในการดูแลแล้วก็รักษา
อืมมันก็ต้องเข้าสู่กระบวนการการรักษา
เช่นโรคมะเร็ง ใช่เข้าสู่กระบวนการการรักษาอย่างหนักเลย
แบบถูกต้องถูกวิธี
ก็ขึ้นอยู่กับ
แต่จริง
ขั้นของโรคร้ายแรงนั้นๆเนาะ
แต่จริงๆเราก็ควรจะมา back to basic เนาะว่าเราต้องควรป้องกัน ถูกไหมครับอืมเราต้องป้องกันไว้ก่อนอือฮึครับผม
ถูกค่ะ กันไว้ดีกว่าแก้แน่นอน
อืมอืมครับผม
ใช่ค่ะ มีใครมีคำถามเพิ่มเติมไหมคะ
ไม่มีครับหมิวเดี๋ยวถ้าเกิดมีเดี๋ยวแอดมินเราจะเอาคำถามขึ้นมา
ได้เลย ค่ะวิธีการป้องกันโรคก็ อย่างที่บอกเลยผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะที่มีอายุตั้งแต่9ถึง26ปีแนะนำให้ไปฉีดวัคซีนป้องกัน HPV ได้นะคะคือมันจะมีวัคซีนตั้งแต่แบบ3ชนิด4ชนิด6ชนิด8ชนิดราคาก็จะต่างกัน
อืม
นะคะวัคซีนตัวนี้จริงๆฉีดได้ถึงอายุ45ปีเลยค่ะ
อืม
ค่ะแล้วก็ ในผู้หญิงที่มีอายุตั้งแต่ 21 ปีถึง 65 ปีควรตรวจมะเร็งปากมดลูกเป็นประจำนะคะ ระยะการมีเพศสัมพันธ์ก็สวมถุงยางอนามัยทุกครั้งเพื่อความปลอดภัยนะคะแล้วก็ ลดการรับเชื้อแล้วก็การแพร่เชื้อค่ะ ไม่เปลี่ยนคู่นอนบ่อยๆไม่แกะหรือเกาหูดที่เกิดขึ้นเพื่อป้องกันการแพร่กระจายไปสู่คนอื่นเพราะว่าเชื้อโรคมันจะติดอยู่ที่ปลายเล็บ
อืม
เนาะอันนี้คือหลักๆเลยค่ะ
ครับผม
เวลาใช้ห้องน้ำสาธารณะอะไรพวกนี้ก็พกสเปรย์แอลกอฮอล์ไปฉีด
หลักๆถ้าเกิดเราเห็นความผิดปกติในร่างกายของเราเราก็ควรไปพบแพทย์ดีกว่าครับใช่ไหมครับหมิว
ทั่วไป ใช่จริงๆเป็นเรื่องเบสิกเลยคือ ถ้าร่างกายเราไม่ปกติหาหมอดีที่สุด
อืม
เราอย่าเพิ่งคิดไปเองว่าเฮ้ยเดี๋ยวฉันกินยาตัวนี้ก็หายกินยาตัวนั้นก็หาย
ครับ อืม
คือมันช่วยได้แค่ระดับหนึ่งแต่การรักษาที่ไม่ตรงจุด มันจะทำให้เชื้อโรคแพร่ไปได้ไวมากๆใช่ค่ะ
อืม ครับ
HPV เนี่ยเป็นโรคที่ คนเป็นกันเยอะแล้วก็ค่าใช้จ่ายในส่วนของการรักษาเนี่ย ก็ค่อนข้างสูงนะคะวัคซีนเข็มหนึ่ง มีตั้งแต่ 3,500 ถึง 7,500 ต่อสายพันธุ์
อืม
ใช่แล้วเราไม่ได้ฉีดแค่เข็มเดียวนะต้องฉีดให้ครบโดส ซึ่งอยู่ที่ประมาณ3เข็มก็ ตีเป็นกลมๆก็น่าจะประมาณ 40,000 กว่าบาท
โอ้โห
ใช่ค่ะ ก็ ราคาก็ค่อนข้างแรงอยู่พอสมควร แต่ก็ฉีดไว้ดีกว่าเป็นแน่นอนเพราะว่าการรักษาค่อนข้างหายากแล้วก็อย่างที่บอกมัน
อืม
เป็นต่อเนื่องได้อีกหลายๆโรคสำหรับจุดเริ่มต้นจุดนี้
ครับผมและการฉีดวัคซีนในที่นี้คือมันเหมาะกับใครอะครับหมิวเหมาะกับ
ใช่ วัคซีนเหมาะกับใครวัคซีนฉีดได้ทุกคนเลยเด็กผู้ชายเด็กผู้หญิง
อา
วัยรุ่นวัยกลางคนฉีดได้หมดเลยค่ะ ฉีดได้ทุกคน
ครับ
นะคะก็สำหรับในส่วนของการฉีดวัคซีนอะเราติดต่ออนามัยใกล้บ้านโรงพยาบาลที่มีสิทธิ์หรือโรงพยาบาลเอกชนใกล้บ้านก็ได้เดี๋ยวนี้เขาขายเป็นคอร์สกันหมดแล้ว นะคะราคามีตั้งแต่หลักพันจนถึงหลักหมื่นอย่างที่บอกเลยเพราะว่าเขามีเป็นคอร์สแต่ละสายพันธุ์ให้เลือก
อืม ครับ
ว่าฉีดระงับ1สายพันธุ์2สายพันธุ์3สายพันธุ์4สายพันธุ์ แต่แนะนำว่าลองดูรายละเอียดโปรโมชั่นของแต่ละโรงพยาบาลนะคะว่า เอ้ยมันเป็นสายพันธุ์ตามที่หมิวแนะนำหรือเปล่าสายพันธุ์16กับสายพันธุ์18หรือเปล่าเพราะว่า HPV มีเป็น100สายพันธุ์เลยค่ะ
อืม
ผู้หญิงอายุเท่าไหร่ควรไปตรวจภายในประจำปีคะ ขอบคุณสำหรับคำถามนะคะ คุณพลอยมาดา ก็จริงๆตรวจ ภายในประจำปีอะค่ะ แนะนำตั้งแต่อายุ 18 ปีขึ้นไปเลย จริงๆ 15 ก็ได้
เนี่ยก็ จริงๆที่คุณหมิวบอกครับก็คือผู้หญิงนะครับที่มีอายุตั้งแต่21ถึง65ปีอะครับก็ควรตรวจคัดกรองปากมะเร็งปากมดลูกเนาะประจำปี
ใช่
ครับผม
ใช่ค่ะ สามารถตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกได้เลย แล้วก็ฉีดวัคซีน HPV ร่วมไปด้วยก็ได้ค่ะ
ครับ
ได้
สไลด์ถัดไป
สไลด์ถัดไปอันนี้ก็จะเป็นของมหาลัยมหิดลนะคะ จะเป็น ข้อมูลเกี่ยวกับการฉีดวัคซีน 9 สายพันธุ์ อย่างที่บอกเมื่อสักครู่เลยว่ามันมีหลายสายพันธุ์มาก
อืม
แต่ละโรงพยาบาลเขาก็จะจัดโปรโมชั่นฉีดวัคซีนราคาต่างกันอย่างของ มหิดลนะคะ ก็จะเริ่มที่ 4 สายพันธุ์ ราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ 2,500 ถึง 3,500 บาทต่อเข็ม ต่อเข็มนะต้องฉีด
อืม
3 เข็มก็ราคาถูกหน่อยประมาณ
ครับ
12,000 แต่ถ้าฉีด 9 สายพันธุ์ อันนี้ก็ครอบคลุมขึ้นมาเยอะหน่อย ก็ราคาจะอยู่ที่ประมาณ 5,000 ถึง 7,500 บาทต่อเข็ม ก็ฉีดประมาณ 3 เข็มเช่นเดียวกัน
ครับผม
ใช่ค่ะ แนะนำก็ช่วงวันหยุดยาวก็หาซื้อโปรโมชั่นวัคซีนเนาะเข้าไปฉีดกันได้ทางครอบครัวได้เลย เพราะมันเป็นโรคที่เสี่ยง
ก็จริงๆ จริงๆมันก็คือเป็นโรคที่อยู่ใกล้ตัวเรานะครับเราก็ควรจะหมั่นดูแลสุขภาพตัวเราหรือว่าตรวจเช็กร่างกายตัวเราอยู่ตลอดใช่ไหมครับหมิว
ใช่ค่ะ ตรวจเช็คร่างกายสังเกตตัวเองอยู่ตลอดเวลาค่ะ คนเราต้องรักตัวเองเนาะ ถ้าร่างกายเราผิดปกติ
<chuckles>
เราก็ควรที่จะสังเกตไปหาหมอรักษาตามขั้นตอนดีกว่าปล่อยไว้ค่ะ
อืม อือฮึครับผม
ใช่ค่ะ
โอ้โฮข้อมูลดีดีมากเลยครับก็ทำให้เรารู้สึกว่าเราต้องเตรียมตัวคือมันเป็นโรคที่อยู่ใกล้ตัวเราอะครับใช่ไหมหมิวไอ้ HPV เนี้ยเราก็เลยต้องตระหนักว่าเฮ้ย
ใช่
มันอาจจะเกิดขึ้นกับเราก็ได้นะแล้วถ้าเกิดเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยมันคือโรคอะไรอาการมันเป็นยังไงแล้วเราควรไปพบแพทย์แบบไหนตรงไหนมีอะไรคือหมิวให้ข้อมูลได้ชัดเจนแล้วก็ครบถ้วนดีครับผม
โอเค
ครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะ ก็แพทย์ที่เราสามารถปรึกษาในส่วนของโรค HPV ได้ก็คือแพทย์สูตินารีเวชนะคะ บางคนกลัวการเป็น
อืม
HIV จนมองข้ามการเกิดโรค HPV
ครับผมเพราะอย่างที่หมิวบอกเลยก็คือ HPV เนี่ยมันส่งผลกระทบต่อโรคร้ายแรงอื่นๆไปได้อีกมากกว่า HPV
ถูก
HIV ด้วยซ้ำใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ HIV คือตรวจเจอทานยาตลอดชีวิต HPV ตรวจเจอ รักษาทันมีโอกาสหาย
ออืม
อ่ะ แต่ถ้าเจอในขั้นที่มันพัฒนากลายเป็นโรคร้ายแรงแล้ว อันนี้เราก็คือเหมือนเอาเงินไปละลายน้ำเลย เพราะว่าเราต้องรักษาต่อกันยาวๆกว่ามันจะหายอ่ะ
อืม ครับผม
ใช
โหวัน่นี้ข้อมูลดีมากเลยนะครับแล้วก็ยังมีการแถมวิธีการป้องกันสำหรับโรค HPV ให้อีกด้วยเออคือตอนนี้เราเข้าอยู่สู่ช่วงสุดท้ายแล้วครับหมิวอยากจะสอบถามหมิวอะครับว่า หมิวมีอะไรฝากถึงท่านผู้ชมผู้ฟังที่กำลังรับชมรับฟังไลฟ์นี้อยู่บ้างครับผม
ก็ อยากแนะนำเพื่อนๆผู้ชมผู้ฟังทุกคนนะคะหันมาดูแลสุขภาพกันค่ะร่างกายเราแข็งแรงดีที่สุดค่ะเพราะว่าหนึ่งเลยถ้าไม่แข็งแรงเราไม่มีแรงหาเงินแน่นอน <laughs> การวางแผนชีวิตการวางแผนครอบครัวสุขภาพก็เป็นเรื่องสำคัญค่ะ นะคะหันมาดูแลสุขภาพกันดีที่สุดค่ะ
อืมครับผมจริงๆเราอ่ะจะมีไลฟ์ดีๆแบบเนี้ยทุกๆวันพุธอยู่แล้วครับหมิวสลับสับเปลี่ยน คนที่มาให้ความรู้อยู่ตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการลงทุนเรื่องของสุขภาพหรือเรื่องของการวางแผนชีวิตหรือวางแผนการเงินและการประกันครับหมิวเรื่องตรงเนี้ยถ้าเกิดท่านใดที่ติดตามไลฟ์เราอยู่อะครับเป็นประจำอะครับก็จะได้ความรู้แน่นอนเลยครับหมิว ครับผมก็จริงๆวันนี้ข้อมูลที่หมิวเตรียมมาสำหรับโรค HPV ครับเป็นข้อมูลที่ดีมากเราได้เตรียมตัวเราได้รู้ว่าวิธีการป้องกันหรือว่าวิธีการรักษาแล้วก็ การที่เราได้รู้ว่าตัวเราถ้าเกิดมันมีอาการแบบนี้แล้วเนี่ยเกิดขึ้นแล้วเราควรจะไปพบแพทย์โดยด่วนถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องอย่าอายนะคะ
ครับผม
อันนี้แอบกระซิบเลยคือเข้าใจนะเป็นผู้หญิงอะบางคนเกิดโรคมาไม่กล้าบอกใคร ไม่กล้าปรึกษาใครอายแม้กระทั่งจะไปหาหมอจริงๆอย่าปล่อยไว้ค่ะอย่าอาย นะคะเราต้องรักตัวเราก่อนเนาะเพราะว่าการที่เราเป็นโรคพวกนี้
อืม
เกิดวันหนึ่งมันกลายเป็นโรคร้ายแรงขึ้นมาเราจะรู้สึกเสียใจมากเลยที่เราไม่สกัดมันตั้งแต่แรก ใช่ค่ะ
อืมครับผม ก็จริงๆวันนี้ก็เวลาก็ถึงแก่การจบไลฟ์แล้วแต่ว่าป๋องก็จะฝากไว้ว่าทุกๆวันพุธนะครับเราก็จะมีหัวข้อดีๆแบบนี้มาตลอดอยู่แล้วครับผมก็ฝากติดตามไลฟ์ Wealthplanner ไว้ด้วยนะครับผม นะครับหมิวก็วันนี้เราก็จบไลฟ์กันเพียงเท่านี้นะครับ ได้ครับหมิวครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับหมิว